นิ้ง กุลสตรีแคนเซิลทำบอลลูนทางเดินอาหาร เหตุไข้ขึ้นสูงถึง 39 องศาเซลเซียส หลังจากที่อดีตนางเอกคนดังครับอย่างนิ้ง กุลสตรี ศิริพงษ์ปรีดาเข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่อง โดยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจพบไวรัสแอบแฝงทำให้ต้องนอนรักษาตัวและอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งอดีตนางเอกสาวใจสู้ครับออกมาอัปเดตอาการเป็นระยะจนกระทั่งเจ้าตัวนั้นออกจากโรงพยาบาลมาได้สักพักหนึ่ง ล่าสุดนั้นนิ้ง กุลสตรีอัปเดตอาการป่วยล่าสุดของตัวเองผ่านอินสตาแกรมณิชยาณัฐโดยได้ระบุครับว่า เพื่อความปลอดภัยสูงสุดวันนี้ได้แคนเซิลทำบอลลูนทางเดินอาหารเพราะว่าอยู่ดีๆก็เป็นไข้สูงถึง 39.2 น้อยสุด 38.6 ค่ะ เมื่อวานตรวจเลือดก็ซีด เลยได้รับเลือดค่ะ สรุปรอ CT สแกนและรอทำบอลลูนทางเดินอาหารและรอดูไข้และโรคแทรกซ้อนค่ะหลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้ออกมาอัปเดตอาการแฟนคลับของนิ้งก็ได้ออกมามอบพลังบวกส่งกำลังใจบอกให้สู้ๆให้เข้มแข็งกันอย่างล้นหลามเรียกว่าเป็นกำลังใจดีๆจากความรักที่ยิ่งใหญ่ของแฟนคลับที่สร้างความเข้มแข็งของจิตใจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ งานนี้ก็ต้องขอส่งกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจครับให้กับสาวนิ้ง กุลสตรีกลับมาแข็งแรงในเร็ววันกันด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ